อะไรอยู่ตรงนี้ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปคู่กับหอยแมลงภู่ <laughs> เยอะมากค่ะทุกคน เยอะมากๆ เห็นแล้วก็สะออนนะคะ เห็นแล้วก็สะออน คือมันจะเยอะอะไรขนาดนี้เนาะ มันเยอะ เพราะว่าบ้านเขาไม่กินนะคะทุกคน นี่นะ อุ้ย สาวสวยมากเลยคนนั้น นี่นะ อุ๊ย น่าจะเป็นคนเอเชียหรือเปล่าฝั่งโน้น นี่นะทุกคน เป็นหอยแมลงภู่ทั้งนั้นเลย เยอะมาก นี่ใหญ่มาก ตรงนี้ดำแบบดำสนิทเลยนะคะทุกคน โอ้โห เยอะมาก เยอะสุดๆเลย พระเจ้า ตัวใหญ่อะ ใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่อยู่ ดำแบบ ดำสนิทเลยอะ ดูสิ เยอะมากเลย เยอะจริงๆ เยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตัวใหญ่มากตรงนี้นะ ตัวใหญ่มาก ดูสิ ว้าว เดี๋ยวนางพาไปดูตรงนู้นดีกว่า โอ้ย ใหญ่อะ ตัวตรงนี้ใหญ่จริง สวยมากอะทุกคน สวยงามมาก ดำแบบดำสนิทเลยนะ ดำสนิทเลย เก็บเอาตรงนี้ดีไหม มันสวยค่ะทุกคน ตรงนี้สวยมากเลย ดูสิ นางนั่งกับพื้นแล้วนะเนี่ย คือมันสวยมาก สวยแบบ <laughs> นางเจ้าว่ามันตะมุตะมิดี มันดำสนิทเลยนะคะทุกคน ดำ ดำมากๆ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ โอ้ย มันเบียดกันจนไม่รู้จะเบียดตรงไหนแล้วนะคะทุกคน คือเยอะมากๆ เยอะสุดๆเลย นี่นะ คือแบบ มันชอบเอามือไปดันดันดัน มันคมดีนะคะทุกคน มันคม มันเยอะนะคะทุกคน เยอะมากเลยอะ นู่น อ้ายคุยกับผู้สาวอยู่กลางทะเลนู่นค่ะทุกคน กลางทะเล คุยกับสาวอยู่กลางทะเล เออ น่าจะผู้หญิงนะ มองดูแล้วน่าจะเป็นผู้หญิง หุ่นเด้งมากเลย แม่นเบิดเลยบักหอย เป็นเต็มเขารอบขอบทะเล ข้างหลังแม่นหมดเลยเด้แม่ มีแต่ภูเขาบักหิน บักหอย หลายคัก แม่นเบิดเลย หลายคักหลายแน่ ตรงนี้หน่วยใหญ่ๆ ข้างในแม่นหมดเลย ใหญ่คักใหญ่แน่ สะออน สะออนแม่ มีแต่จั่งซี้ล่ะ เต็มไปเบิดเลยซุหม่องเอาโลด หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่แฮง ใหญ่พอดีละวะ ใหญ่ส่ำที่เขาขายนั่นแหละ เห็นไหม เบิ่งอันนี้ มันก็เก็บง่ายๆ ได้ละ เบิ่งหม่องมันดึง หลายคัก สะออนเนาะ สะออนคัก ตรงนี้ตัวใหญ่ๆ มันอยู่ตัวเดียว มันอยู่ตัวเดียวๆ หลายๆ ใหญ่คัก มันอาบแดด แดดออกแม่ แม่ แดดออกมันเลยสีนี่ มันเลยจะแห้งๆ อีกฝั่งหนึ่งบ่ได้ถืกแดด มันจะดำสนิทเลยเด้ ทางนี้หน่วยใหญ่ ตรงนั้นเป็นเขาวงกตอยู่พู้น หม่องคนยืนอยู่พู้น เป็นอันนั้นเลย หน่วยใหญ่หลายคักหลายแน่ หม่องบักหอยอยู่แม่ เต็มทุกโขดหิน มีบักหอยเบิดเด้ แต่ว่าอยู่ทางในขอบๆ จั่งซี้ ขอบจั่งซี้นี่ หน่วยน้อย จั่งซี้ก็หน่วยใหญ่ปะปนกันไปอยู่ แต่อยู่พู้น อยู่ตรงฟากผู้ชายไปพู้นเป็นเกาะน้อยๆ ใหญ่เติบ หอยหลายคัก หอยหน่วยใหญ่พร้อม ตรงนั้นก็หน่วยใหญ่พู้น แต่ว่ารอบๆ ขอบนำริมนำผา ขอบเขาจั่งซี้ก็มี ก็หลายคือกัน อันนี้นางยืนหม่องมันบ่หลายจ้ะนี่ หม่องนั้นก็หลายนั่น หม่องนี้หลาย ปะปนกันไปเนาะ มันแล้วแต่คลื่นซัดแฮงส่ำใดพู้นน่ะ ตรงนี้น้อยๆ อยู่ ทางหมู่นี้ก็แม่นเบิดเด้แม่ หลายคักหลายแน่ ตรงนี้ก็หน่วยใหญ่อยู่ สะออนเนาะ <laughs> นางละสะออนขนาด ดูล่ะ ตัวใหญ่มากเลย ตรงนี้ก็หน่วยใหญ่ จุ่มจุ่มอยู่แหม เป็นหนามๆ นี่แหม คมคม คมแต่ว่าก็บ่บาดมือย้อนดอกหวา เก็บหอยแมลงภู่นะคะทุกคน เก็บเอาจ้ะ เก็บเอา เก็บได้เก็บเอา คือมันเยอะมากเลยนะคะ มันเยอะมาก เยอะจนแบบ มันไม่มีใครเก็บนะคะทุกคน ก็ลูบเข้าไว้นะ ดำแบบดำสวยมาก มันแน่นมากเลยนะ โอ้โห เขาเจ้าอาบแดดค่ะทุกคน โอ้ ดูตรงนี้ สวยงามค่ะทุกคน สวยงามมาก โอ้ สลัด มันเยอะมากเลยนะคะ อ้ายเก็บซ่อย เยอะ หลายอีหลีจ้ะทุกคน หลายหลาย เบิ่งหน่วยนี้หน่วยใหญ่ จะเก็บเอาหน่วยใหญ่มัน Oh my god อ้าว มันแน่นจ้ะทุกคน มันแน่นมากเลยนะ แน่นมากเลยนะทุกคน ตรงนี้ลูกใหญ่ค่ะทุกคน ลูกใหญ่มาก นี่นะ ลูกใหญ่นะ นี่ ใหญ่มาก บิดเอาจ้ะทุกคน บิดเอา เก็บกองไว้ เดี๋ยวให้อ้ายเอาใส่ถุงให้ ให้สาวถุงมานะคะ โอ้ย บางลูกมันติดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ มีปลาด้วยอ่ะ น้องปลา โอ้ มา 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 ลูกมา บี come to take this. Look at the fish. Oh my God. เออ มาลูก มา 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 I help, I help. Okay, okay, okay. Oops. Oh, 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 back, back, back. Go, go to the sea. Back to the sea. To the sea นะจ๊ะ Bye, let's go. ปล่อยปลาค่ะทุกคน มันติดซอกหิน โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ เอาตัวนี้ แต่มันจะไอ้นี่เนาะ มันจะปี